สวัสดีทุกท่านนะครับผมเป็นใครครับผมชื่อ Shadow Gamer นะครับก็จะมาอยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับครับ ผมจะมาสอนการสร้างปืนใหญ่แบบรัวๆนะครับ แล้วก็คลิปที่แล้วผมได้สอนการสร้างเตียงไว้นะครับ ไม่ใช่ครับ เป็นการสร้างอาวุธใหม่เป็นไม่ใช่สร้างเป็นอาวุธใหม่ของ ในนรกนะครับ นี่คือทำลายปอดทำลายล้างของมัน ดูครับดู พื้นที่ใช้นิดเดียวครับแต่บอทำลายล้างมหาศาล
เล่นเกมอีกแล้วไม่ไปอาบน้ำไปอาบน้ำก่อน
โบรอแม่
แม่ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไปกับใคร
ไม่รู้ ไปที่น้ำ
อะไรวะเห็นมันชวนมึงอยู่
สลับวางครับแล้วกดสลับวางตรงนี้ปั๊บ ให้น้ำมันนิ่งครับปั๊บวางโอเค น้ำนิ่งแล้วโอเค แล้วครับผมขอทำเสร็จก่อน นี่ปึ๊บโอเค แล้วคุณก็เอาสลับวางปั๊บ ปั๊บเอ้ยกดย่อแล้วก็กดวางปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ไอ้สองค่าเราไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ และคุณก็ทำอย่างนี้ ปั๊บ ปั๊บโอเค สองเอ้ยผิด 1 2 3โอเค วางปั๊บแล้วก็วางอีก
ไอ้ไก่
ปั๊บ
เอารถไปล้างแล้วกลับหัวรถมาให้กูทีไป
โอเคครับแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ปั๊บ
เอาถุงขนมมาไอ้โบ
ปั๊บปั๊บ
มึงอย่าเอาของมาทิ้งไว้เต็ม นู่นน่ะ
แล้ว รับแล้วก็กด
เอาไปทิ้งไว้ข้างนอกไอ้ใหญ่มัดดิใหญ่ลงเท่าดิ
อะไร ก็
มึงข้างนอก เดี๋ยวว่ามาหลงก้อน
อะไร
เอารถไปให้มึงล้างเขาว่าเขาล้าง
ว้า
ว่าเขาไปให้เขาล้างไปแล้วก็กลับหัวรถ
ฮะ
มาทางนี้เดี๋ยวกูไปคืน
คืนนี้เหรอ
ยังไม่รู้ต้องรอ
อ้าว ชัวร์ดิ
ครับ
ก็เดี๋ยวเอาตังค์มาเดี๋ยวไปขายเขาเลย
นี่คือผิดพลาดนะครับ
ให้เขาล้าง2,000เลย วิทย์ด้วย
ของวิทย์กูล้างมาแล้วเมื่อวาน
อ้าวพิตตี้
นี่คือผิดพลาด
ล้างด้วย
พิตตี้ล้างทำไมไม่ได้
อ้าวก็นี่ก็ล้างไปเถอะ
นี่คือถูกต้อง
อะไร
โอเค
ล้างไอ้ชาตินี่แหละไอ้ปั๊มโล
นะครับ
เป็นไง
กดย่อ
ดีขึ้นป่ะ
วาง แป๊บ
นี่ล้าง
สิ่งนี้เสร็จแล้วก็
ล้างสีอย่างเดียวเลยนะ
ไปด้วยครับ
ก็ล้างสีแล้วก็ขูดให้ขัดให้หมดอ่ะเก็บให้หมดอ่ะ
ฮะ คุณอาเทียนทีวะ โอเค
มาอีกร้อย
กัดขัดขัดไอ้
ขัดซิตี้ด้วยไง
ขัดขัดไข่กัด
ล้างไปเถอะ
ก้อน
ขัดขัดหน่อย
ช้าอยู่ไม่ได้
ขัดให้หน่อยเดี๋ยวขัดลายให้หน่อย
นะครับว่า6 ก้อนทำประสิทธิภาพเท่าไหร่
ไก่ขึ้น
ตรงไหน
ไอ้เครื่องขัดเก็บไว้ให้ดีนะ
เต็มตัวรถเลย
อะไร
เครื่องขัดที่เขาพูดไว้
เอ อ
ไปดิไปเฮียอาบน้ำลูก
ปั๊บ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 
ขับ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 ไปสิครับ
แล้วขับวิทย์เป็นไงบ้างดีขึ้นป่ะล่ะ
เออ
แกไม่ได้ขับพี่โกขับไม่รู้หรอก
ไม่เครื่องเป็นไงที่ว่าเปลี่ยนน้ำมันมาเสียงมันไม่ดังแล้วใช่ป่ะเกียร์
โอเคแค่นี้ครับผมก็เปิดสวิตช์ครับ
ไม่เวลาไอ้เนี่ยพอไทย นั่นอย่างเดียวอ่ะ
โอ้ย
มันจะมีเสียงเกียร์ตอนแรกอ่ะ
สวิตช์นี้ก็ทำยาก
ที่ว่าตอนยังไม่ได้ถ่ายอ่ะ ไม่มีแล้วใช่ไหม
โอเคแค่นี้เสร็จละ
เพราะไม่ได้ขับทางยาวไม่รู้
แล้ว กดย่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงไป พักก่อนแป๊บนึง
นี่ครับ
อะไร
รถไม่อยู่ไปกับ
เรียบร้อยเลย
กดย่อเตรียมปับ
น้ำมั้ง
ปับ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 
ต้องทำอะไรไม่ทำ
ไม่ทราบค่ะ
นี่ครับ คือประสิทธิภาพของมัน ก็ขอจบเป็นรายการไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ หากใครชอบกดไลค์นะครับชอบมากๆกด Subscribe นะคะอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ